เคียงบ่าเคียงไหล่
ถ้าสมมุติว่าเราจะมาเที่ยวที่เนี่ยครับถ้าอยากจะทัวร์ครบทุกโซนทุกชั้นเลยเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ไหนครับ
อืม ต้องถามต้องถามใจคุณดูว่าคุณมีเวลาให้เราแค่ไหนอ่าคุณมีเวลาให้เราหนึ่งวันเราก็จัดให้หนึ่ง
สมมุติว่าหนึ่งวันเนี่ยเดินหมดไหม
อ่าหนึ่งวัน
หมดไหม
หนึ่งวันเนี่ยหนึ่งวันก็ต้องเป็นนิทรรศการถาวร
ครับ
นะคะแล้วก็ท้องฟ้าจำลอง
แสดงว่าหนึ่งวันก็ยังไม่หมด
ไม่หมด
ไม่พอใช่ไหมครับ
ไม่พอค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมที่อย่างอื่นอีกนะ
<laughs> ครับ
อย่างเช่นเรามีห้องเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็มีแลบ
อ
อ่าใครืสนใจอยากทำแลบกับเราเรามี
ม อย่างนี้ถ้าสมมุติว่า full course เรียนรู้ทุกอย่างครบวงจรเลยใช้เวลากี่วันครับ
ครูขอ แนะนำให้มาให้มาเป็นค่ายไหม
เป็นค่ายเลยใช่ไหม
เนี่ยเป็นค่ายเลย
<laughs> กี่วันครับ
นะกลางวันก็มีกิจกรรมที่เรียนรู้แบบสนุกสนานนะคะ
อืม
ตำรับตำราของเรานี่ไม่ต้องพับเก็บเลยนะคะเดี๋ยววิทยากรพี่เลี้ยงเนี่ยจะพาเราทำกิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกเราอยากให้เรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบสนุกสนาน
ครับ ครับ
นะเราอยากให้มีเด็กมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ว่า
ครับผม
ว่าวิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับแล้วปกติวันทำงานเราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตามเวลาราชการนะคะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
อ๋อไปโมงครึ่งเออถามย้อนนิดนึงแล้วถ้าสมมติว่าเรามาแคมปิ้งอย่างเงี้ยครับเราต้องนัดคิวล่วงหน้าไหมทำการจองยังไงบ้างครับ
ก็ต้องคุยกันก่อนนะคะคุยกันก่อนก็บอก
คือเราต้องมีกระดาษไหมเซ็นว่าเฮ้ยผมอยากเรียนอันนี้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 มีไหมหรือว่า
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนถ้าเป็นแคมปิ้งเนี่ย
ครับ
โรงเรียนเขาจะจองมาว่าโรงเรียนจะขอให้เราช่วยจัดค่าย
อืม
ค่ายอะไรแล้วคุณครูมีเวลา กี่วัน
ครับ
หนึ่งวันสองวันหรือสามวันคุณครูจะต้องคุยกับเรา
ครับ อืม
แล้วคุณครูต้องการเน้น เน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมถ้าคุณครูบอกว่าไม่เน้นอะไรเป็นพิเศษขอเป็นค่ายวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะนะคะจะไม่เรียนเป็น
อืม ครับ
เป็นอะไรนะวิชาการเป็นหลักการที่มันชัดๆแต่ว่าจะสอดแทรกไปในกิจกรรมที่เราจัดไว้ให้แล้วก็ขมวดสรุปตอนท้าย
อืม ครับ
แล้วก็กลางคืนก็ได้ตั้งกล้องแล้วก็ดูดาวด้วยกัน
อยากให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับผม
โอ้เมื่อตอนเริ่มคุยกันพี่ลืมบอกมิกกี้ไปว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตของเรานี่มันตั้งอยู่ที่ไหน
ครับ
นะคะมันตั้งอยู่ถนนเส้นรังสิตนครนายกนะคะอยู่ตรงคลองหกอำเภอธัญบุรีปทุมธานีค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ ฝากไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะคะว่าเมื่อไหร่ที่คิดจะหาแหล่งเรียนรู้ดีๆสักที่หนึ่งนะคะให้กับบุตรหลานของท่านนะคะ
ครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตนะคะยินดีเป็นแหล่งเรียนรู้ทางเลือกหนึ่งให้สำหรับคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานจริงครับพี่หญิง
ครบรถเลยค่ะอืม
ครบรถเลยฮะเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้มาที่นี่ รู้สึกไงบ้าง
เออวันนี้อ๋อชอบท้องฟ้าจำลองสุดเลย เพราะว่ามันแบบเหมือนได้เห็นดวงดาวที่ครบครบเพราะปกติแล้วอะเราเวลาเรามองดูดวงดาวอะแสงมันก็จะเยอะใช่ไหมแต่
อื ม ครับ เราอยู่ในเมืองด้วยไงใช่ไหม
ใช่แต่ที่นี่คือแบบโอ้มีให้ดูแบบเต็มเต็มเลยสะใจมากๆใช่แล้วก็ทางลาดขึ้นชั้นสองชั้นสามก็ดีไม่ได้แบบว่าชันมาก
ครับ อืม ครับผม
ใช่แล้วก็มีแบบพวกโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าให้ดูด้วยค่ะวันนี้หญิงกับพ่อแบบได้ข้อมูลแบบแน่นเลย
ครับ แต่สงสารพ่อมากเลยผมพ่อจะหมดแรง
เออ
<laughs> ฮะ
เออแล้วพี่มิกล่ะ
ผมหมอวันนี้ก็สนุกดีนะครับต้องบอกว่าได้ความรู้มากเลยแล้วก็อีกอย่างใกล้บ้านคือบางทีเรามองแต่ว่าเฮ้ยเราจะไปเที่ยวไกลๆบางทีใกล้ๆบ้านเราก็มีสถานที่เที่ยวดีๆคือถ้าเรามองเป็นที่เที่ยวก็คือที่เที่ยวแต่ถ้ามองว่าเป็นที่หาความรู้ก็เป็นที่หาความรู้คือมันมองได้สองแบบไงแล้วมามาที่เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ระบบสุริยะจักรวาลระบบดวงดาวต่างๆแล้วก็รวมไปถึงวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างที่เรานึกไม่ถึง
อืม ค่ะ อืม เออ อืม ไฟช็อตดือ
ไปชัด นะฮะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่หญิงด้วยวันนี้บังเอิญเจอกันนะฮะขอบคุณมากครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะได้บังเอิญเจอกันใหม่นะฮะตอนนี้ก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ